นี้นะครับมีอาการแปลกๆคำหมื่นนะครับ ผมสงสัยมดจะกัดตานะครับ ดูนะครับแม่แม่ FC ตาบวมนะครับ ตาบวมตรงด้านใต้ตานะครับนี่ สงสัยน่าจะเป็นมดนะครับ น่าจะเป็นมด มันมาแต่เช้าแล้วขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมเสียงเด้อสวัสดีค่ะก่อนเสียงดังๆ จ้าขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับ ยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้เราก็ ลงมาทำงานนะครับ ผม ตอนนี้รอ บัวตองลงมาก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะทัวร์ในหมู่บ้านนี้หนึ่งหมู่บ้านแล้วเราก็จะออกไป เส้นประกำนะครับ ผม วันนี้นะครับมีอาการแปลกๆคำหมื่นนะครับ ผมสงสัยมดจะกัดตานะครับ ดูนะครับแม่แม่ FC ตาบวมนะครับ ตาบวมตรงด้านใต้ตานะครับนี่ สงสัยน่าจะเป็นมดนะครับ น่าจะเป็นมด ตาบวมเลยนะครับข้าหมื่น ดูฝั่งนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ฝั่งนี้ไม่เป็นไร ส่วนฝั่งนี้ตาบวมนะครับ นี่เราลงที่วัดนะครับ ผม บัวตองลงมาหนูบัวตอง ทัวร์พอได้กินข้าวเหนียว พอได้ค่าน้ำมันรถนะครับ ผมเพราะว่าเราแห่งานช่วงบ่ายอยู่แล้วนะครับ ช่วงเช้าสายๆเราก็จะไปเส้นประกำนะครับเฮ้า ดูบัวตองครับผม มาแค่ 4-5 วันผิวพรรณเริ่มเปลี่ยนไปนะครับผม มา 4-5 วันผิวพรรณเริ่มเปลี่ยนนะครับผม ลงมาแล้วนะครับผม ครับการทำงานของขมืนแล้วก็บัวตองนะครับผม
ไม่ได้เอาเงินลงมาด้วยเลยครับ ม่านมันจ้ะ นี่ อ้วนยังไงอ้วนคักอ้วนแน่แต่เธอ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
เอาจับมือหน่อยเอาไม่จับแล้วไม่จับแล้วไปแล้ว ไปแล้วไม่จับเลย
นะครับผมการทำงานของเราเช้านี้นะครับ มาเอาใจช่วยสองสาวนะครับ ว่าจะ เป็นยังไงนะครับ ผมจะได้ ค่ากับข้าวจะได้ค่าน้ำมันรถหรือเปล่านะครับผม นี่เราจอดรถที่วัดนี้นะครับ ผม จอดรถที่วัดนี้พระอาจารย์มาบอกนะครับ ว่ากลัวช้างขี้ใส่วัดนะครับโอ้เพิ่งเคยเจอนี่แหละครับ ผม ในหมู่บ้านมีแต่ช้าง ในหมู่บ้านมีแต่อยากให้ช้างขี้ใส่หน้าบ้านแต่ พอดีไปจอดรถอยู่ที่วัดนะครับพระอาจารย์บอกว่าจะให้ช้างขี้ใส่หน้าวัดใส่วัดนะครับโอ้กำลังเห็นนี่นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็มี คนดีคนศรัทธาแล้วก็ไม่ศรัทธานะครับ ผมเราก็ไม่ท้อนะครับ อ่ะโอ้ก็เก็บสูงเก็บ มันมาแต่เช้าแล้วขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมเสียงเด้อสวัสดีค่ะก่อนเสียงดังๆ จ้าขอบพระคุณครับ เอาเลยครับใส่มือช้างเลยหนูใส่มือช้างเลยเก็บสูง เก็บ บนสูง ขอบคุณค่าน้องก่อนเร็วขอบคุณค่าน้องก่อนเสียง ครับขอบคุณครับ
ปากมันเดี๋ยว
จุ๊บเป็นแล้ว แน่ขอบคุณครับ
มานี่มาจับมือกันหน่อย
เดินเข้ามาจับเลยครับเดินเข้ามาจับเลย มาเลยคุณแม่เดินมาเลยครับผมเดินมาเลย
นี่ตอนนี้หนูจับให้
เก็บเก็บ ขอบคุณค่าน้องก่อนเร็ว ขอบคุณค่าน้องเร็วดังๆเสียงครับ ขอบคุณครับ กินกล้วยด้วยเอ้า ครับเก็บแล้วหนูให้เลย จ้าขอบคุณครับ อาลายางมาเลยหนูเดินมาเลยครับเดินมาเลย มาเลยคุณย่าเดินมาเลยครับ เอ้ยเอายืนให้เลยลายืนให้เลย เก็บ เห็น เอาป้อนกล้วยด้วย นี่ขอบคุณครับ เก่งมากๆเลย สองสาวของเราวันนี้นะครับผม
เอาให้น้อง เออ ตัวนี้นะเอาตังตัวนี้นะ โอ้ยหล่นแล้ว หล่นแล้วนี่จับดีๆ
เอาตังเอาตังตัวนี้นะ
อ่ะ โอ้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 
ตัวนี้ยัน
พอแล้ว
คนอยากกินกล้วยตัวนี้เอาให้เอาตังให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเฮ้ยพอก่อน
เก็บลุง ครับขอบคุณครับ
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอัแล้วครับหมดแล้วครับ
โชคดีนะคร บเอ้ยเก็บโอ้ ถอย
เอาหล่นแล้วน่ะ ไป
ลุง เข้าหัว ให้บัวตองเข้าหัวให้เอา ขอดีๆขอ ครับ
เอามาไม่ตังมา นี่นี่นี่เอาให้น้องนี่เอาให้น้อง
เอ เอ คุณย่าอาทิตย์คุณย่าแน่นี่คุณย่าเอา
ครับผม
ครับนี่ คุณนายคุณหน่อยก้มลงหลัง ไอ้ เก่งมากเลยครับ ให้เลย ครับขอบคุณครับ โชคมานะครับผมร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ครับขอบคุณครับ ครับผม ได้แล้วเนาะ ครับผมบ่เป็นหยังคุณแม่ยื่นให้เลยครับเอาให้ยีหลาเพิ่นเอาให้ก็ได้นั่น ขอบคุณครับเอาข้าวเหนียวแต่เช้าแต่เช้าเอาเก็บ
กินข้าวลูกหลานกินข้าว
ครับขอบคุณครับ
กินลูกหลานห่อนนี่ล่ะ
พ่อนก็กินได้ครับ
จ้า
ครับ ครับเดินลงมาเลยลูกครับผม เอาตังค์ให้ช้างก็ได้ครับ หนูยื่นให้เลยครับผมเก็บเลยเก็บ กระมือเก็บเอากับน้องเร็วกระมือเก็บ ขอบคุณครับผมขอบคุณค่าน้องก่อนเร็วดังๆเสียง ครับ เอาได้เลยครับผมถ่ายรูปได้เลยครับ ครับผมแม่สูงอ่ะ ขอได้ค่าน้ำมันรถในการเดินทาง เย็นนี้นะครับผม ครับผมมาเรื่อยๆก็ เริ่มเงียบนะครับผมไม่รู้ว่าคนไปไหนหมดนะครับผมตั้งแต่เช้าก็ยังไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านนะครับ สงสัยก็ไปทำงานของเขานะครับผมเพราะว่าเขตนี้เขาจะ ร้อยยาสูบนะครับผมเขาจะ ปลูกต้นใบยาสูบนะครับใบยาสูบใบบุหรี่นะครับ เขาคง ไปสวนไปไร่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมเช้านี้การทำงานของเรานะครับเพื่อหาคะแนนพอได้เติมค่าน้ำมันรถ ไปในงานเย็นนี้นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้คำเหมือนด้วยนะครับสวัสดีครับ